สุภาษิตสองภาษาสุภาษิตอังกฤษกับสุภาษิตไทย Proverbs สุภาษิตภาษาอังกฤษคือข้อความสั้นๆเกี่ยวกับภูมิปัญญาหรือคำแนะนำที่ถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สำนวนสุภาษิตภาษาอังกฤษสั้นๆที่น่าสนใจค่วันนี้ครูอุดรสอนออนไลน์ ขอเสนอสุภาษิตภาษาอังกฤษที่น่าสนใจและถูกใช้บ่อยพร้อมกับคำแปลความหมายและการเทียบกับสุภาษิตภาษาไทยที่คล้ายๆกันซึ่งเราสามารถนำไปใช้ได้จริงเลยค่ะพร้อมแล้วเราไปเริ่มกันเลยค่ะ a b a d work man always blames his tools แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าคนงานแย่ๆมักตำหนิเครื่องมือของเขาอยู่เสมอคล้ายกับสำนวนสุภาษิตไทยที่ว่า รำไม,ม่ดีโทษปีโทษกลอง A bird in hand is worth two in the bush แปลเป็นภาษาไทยได้ว่านกหนึ่งตัวที่อยู่ในมือมีค่ากว่านกสองตัวที่อยู่ในพุ่มไม้คล้ายกับสำนวนสุภาษิตไทยที่ว่ากรรมขี้ดีกว่ากรรมตด Actions speak louder than words แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าการกระทํามีความดังยิ่งกว่าคำพูด คล้ายกับสุภาษิตภาษาไทยที่ว่าตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอน A man with little learning is like a frog who thinks its paddle is a great sea. แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าคนที่มีความรู้น้อยก็เหมือนกบที่คิดว่าแอ่งน้ำที่ขังของมันนั้นเป็นทะเลอันยิ่งใหญ่ตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่ากบในกะลาครอบ สุภาษิตภาษาอังกฤษคำต่อมาค่ะ As you s o w so you read แปลเป็นภาษาไทยได้ว่าคุณย่อมเก็บเกี่ยวในสิ่งที่คุณหว่านไว้คล้ายกับสุภาษิตภาษาไทยที่ว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วสุภาษิตภาษาอังกฤษคำต่อมาค่ะ A friend in need is a friend indeed ึ่งแปลเป็นภาษาไทยได้ว่าเพื่อนแท้คือเพื่อนในยามยากตรงกับสุภาษิตไทยที่ว่าเพื่อนกินหาง่ายเพื่อนตายหายากค่ะ A rolling stone gathers no moss แปลว่าคนจับจดทำอะไรไม่เป็นผลใครจะเชื่อมั่นคนหลายใจใคล้ายกับสุภาษิตภาษาไทยที่ว่าน้ำกลิ้งบนใบบอน สำหรับสุภาษิตสองภาษาในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมมาเรียนรู้สุภาษิตภาษาอังกฤษที่มีความหมายเหมือนกับสุภาษิตไทยใน EP ต่อไปกับช่องครูอุดรสอนอ่าไรนะคะแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกําลังใจในการสร้างสื่อดีๆของครูอุดรด้วยนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ